5 เทรนด์โลกที่พลิกธุรกิจในปี 2025 ใครเร็วคนนั้นชนะ วันนี้ Kru Sunrise จะมาแชร์ trick พิเศษ 5 เทรนด์โลกที่กำลังพลิกธุรกิจและเปลี่ยนเกมการตลาดให้คุณก้าวนำคู่แข่งได้ก่อนใครค่ะ ให้คุณลองนึกถึงคนอย่างอีลอน มัสก์ที่กล้าผลักดันเทสลาให้เป็นเครื่องยนต์ไฟฟ้าระดับโลก หรือมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กที่เดิมพันกับเมตาเวิร์สตั้งแต่แรก คุณเองก็สามารถใช้ประโยชน์จากเทรนด์ใหม่เพื่อสร้างความสำเร็จได้เช่นกันค่ะ เทรนด์ที่ 1 AI ใช้สร้างสรรค์ เทรนด์แรกคือ AI เชิงสร้างสรรค์ค่ะ ลองดูตัวอย่างของ Coca-Cola ที่ใช้ AI สร้างโฆษณาเฉพาะบุคคลในแต่ละตลาดทำให้แบรนด์ของเขาเนี่ยเข้าไปใกล้ชิดกับผู้บริโภคตรงกลุ่มมากยิ่งขึ้น หรือแม้แต่ Netflix ที่ใช้ AI วิเคราะห์พฤติกรรมผู้ชม เพื่อแนะนำหนังที่ตรงใจสำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยใช้ AI Tool หรือว่าเครื่องมือของ AI นะคะ เช่น ChatGPT ในการเขียนคอนเทนต์หรือวางแผนธุรกิจ Kru Sunrise แนะนำให้คุณเริ่มเลยค่ะ เพราะว่าเทคโนโลยีนี้จะช่วยลดเวลาเพิ่มประสิทธิภาพ และทำให้คุณก้าวเร็วกว่าใคร เทรนด์ที่ 2 เศรษฐกิจหมุนเวียนค่ะ เป็นเทรนด์เศรษฐกิจหมุนเวียน ตัวอย่างที่เห็นชัดเจนคืออีเกียที่เปิดโครงการซื้อเฟอร์นิเจอร์เก่าคืน เพื่อนำกลับมาปรับปรุงและขายใหม่ สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าการใส่ใจสิ่งแวดล้อมไม่เพียงแต่ช่วยโลก แต่ยังช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับแบรนด์ และดึงดูดผู้บริโภคใหม่ที่รักความยั่งยืนค่ะ เทรนด์ที่ 3 Metaverse และ Digital Ownership เทรนด์ถัดไปคือ Metaverse และ Digital Ownership นะคะ ลองดูตัวอย่าง Gucci ที่ขายกระเป๋าดิจิตอลใน Metaverse หรือ Nike ที่ออก NFT รองเท้ารุ่นพิเศษ ซึ่งสร้างรายได้มหาศาล หากคุณกำลังคิดว่าธุรกิจของคุณจะเข้ามาในโลกดิจิทัลนี้ได้อย่างไร ลองเริ่มต้นเล็กๆ เช่นการทำแคมเปญในแพลตฟอร์มเสมือนจริง หรือสร้างสินค้าดิจิตอลที่ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าใหม่ค่ะ เทรนด์ที่ 4 Customer Experience 4.0 ต่อมาคือ Customer Experience 4.0 หรือการสร้างประสบการณ์เฉพาะบุคคลให้กับลูกค้า ตัวอย่างที่ชัดเจนคือ Starbucks ที่ส่งโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะบุคคลผ่านแอป หรือ Sephora ที่ใช้ AR ช่วยให้ลูกค้าทดลองสินค้าผ่านออนไลน์ ลองถามตัวเองนะคะว่าธุรกิจของคุณสามารถทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าได้รับความพิเศษเฉพาะตัวได้อย่างไร ถ้าทำได้ Kru Sunrise รับรองเลยค่ะว่าธุรกิจของคุณจะชนะใจลูกค้าอย่างแน่นอน เทรนด์ที่ 5 Green Consumerism ลองดูตัวอย่างของ Tesla ที่กลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของคนรักโลก หรือ Unilever ที่ปรับใช้บรรจุภัณฑ์รักโลกในสินค้าของตน คุณเองก็สามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆค่ะ เช่นการเปลี่ยนไปใช้บรรจุภัณฑ์ที่รีไซเคิลได้ หรือสร้างแคมเปญที่เน้นการสนับสนุนธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้จะช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับแบรนด์ของคุณได้อย่างยั่งยืนค่ะ นี่คือ 5 เทรนด์ของโลกที่กำลังพลิกธุรกิจในปี 2025 ครูหวังว่าวันนี้ที่คุณได้รับชมคลิปนี้ คุณจะได้ไอเดียใหม่ๆ รวมถึงเตรียมตัวที่จะนำธุรกิจของคุณเข้าสู่เทรนด์ใหม่ๆ ในปัจจุบันนี้ เพื่อธุรกิจคุณที่จะเติบโตอย่างยั่งยืนมากยิ่งขึ้นสำหรับใครนะคะที่ได้เห็นคลิป Kru Sunrise วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อช่วยให้คนอื่นได้รู้เทรนด์ใหม่ๆ และนำพาธุรกิจให้เติบโตไปด้วยกันนะคะ Kru Sunrise เป็นพี่เลี้ยงในธุรกิจและครูเอง จากคนที่สร้างธุรกิจแล้วไม่เคยประสบความสำเร็จค่ะ จนได้มาเรียนรู้กฎระดับโลก เมื่อเราได้เรียนรู้หนังสือระดับโลกมากมายที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้เป็นเครื่องยืนยันเลยค่ะว่านักธุรกิจหลายๆคนใช้สิ่งนี้แล้วทำให้ธุรกิจของเขาเติบโตขึ้นไม่ใช่แค่ปี 2025 แต่มีคนล่วงรู้ความลับนี้มามากมายหลายสิบปีแล้วนะคะ และมีหนังสือหลายเล่มที่ยืนยันเหมือนที่ครูบอกมา ถ้าเกิดวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังสร้างธุรกิจและอยากให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นครูมีคอร์สฟรีให้คุณ 2 คอร์ส ซึ่งแต่ละคอร์สมูลค่า 89,000 บาท ชื่อว่า 21 วันที่ดีที่สุดในโลก และ 21 วันนี้ให้จักรวาลแสนดีนำเงินมาให้ ถ้าเกิดคุณเรียนรู้คอร์สฟรีและอยากได้ผลลัพธ์เพิ่มขึ้นไปอีก ครูแนะนำหนังสือ 4 เล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือที่ขยับขยายให้ธุรกิจของคุณเติบโตมากยิ่งขึ้น ส่วนคนที่ยังไม่มีธุรกิจคุณซื้อไปอ่าน คุณจะเริ่มต้นที่จะอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง และพร้อมสร้างให้มันเกิดขึ้นจริงสำคัญมากที่สุดเลย ถ้าเกิดว่าคุณเรียนรู้ฟรีกับ Kru Sunrise แล้วได้ผลลัพธ์ คุณอยากให้ครู private coaching ดูแลธุรกิจของคุณ เพื่อร่วมวางแผนแล้วให้ธุรกิจคุณเติบโตมากยิ่งขึ้น ยินดีนะคะ แต่ต้องเรียนฟรีได้ผลลัพธ์แล้วเท่านั้น Kru Sunrise จึงจะรับจากการที่คุณได้กำไรจากการเรียนฟรีกับครูนะคะ สามารถขอคอร์สฟรีได้เลยวันนี้ที่ @krusunrise6969 ค่ะ แล้วเจอกัน
ขอบคุณ Kru Sunrise ที่ให้แรงบันดาลใจ I'm naughty ครูจุดไฟในหัวใจเติมพลังให้ลุกขึ้นใหม่